ฮัลโหลโอ้ยมายิ้มคักแท้เบิ่งแหน่
ไก่มันแหกใจแน่นี่
หันมาถ่ายรูปแหน่สุรีบักเงาะป่า สีมาคือกันแท้บัดนี้
โอ้รับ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 
นี่ล่ะ
เป๋กันซะเลย
แฮงมากนั่นแฮงเฮาเฟียไก่แฮงมากยิ้ม อืมบักเงาะเอ้ยบักเงาะ
ยิ้มพร้อมเด้
ยิ้มแนวเก่ามาซื้อมาก็บ่ได้เอามาศูนย์หลาย
อย่าไปเห็น
นี่ล่ะหมู่บ้านแม่สุด
บักเงาะพี่น้อง คนมันก็คือเงาะพุ่นน่ะพี่
พยาบาลเฮ็ดได้บ่ต้องติด
คนเล่าอันบ่
งามค่ะกว่า
คนเล่าหยุยอันก็สุดโต
แม่มันงามไปหัวหางดอกงัวก็ได้
<laughs>
เจ้าวัดตัวนี้ปีจักเดือนก่อนนี่
สิบ สิบห้าเดือน
สิบสามเดือนกับข้อค่ะ สามเดือน
สิบห้าเดือน
เออ
งัวเท่าไหร่สิบแปดเดือนบ่
สิบแปดเดือนถึงสองปี
ผสม สองปีกับยี่สิบสี่
แต่ว่าแต่ว่าส่วนมากเขาสิทับสองปีงัวงัวใหญ่เขาสิสองปีเขายังเอาเขายัง
เธอมันยิ้ม
เออปล่อยปล่อยมันฮอดสองปีพุ่นล่ะอันนี้
เออ
ให้มันสมบูรณ์ก่อน
แต่ว่า
มันงัวพันธุ์ใหญ่มันก็บ่ขึ้นไวดอก
คัน เออ
มันขึ้นไวแต่งัวงัว
โต
ปาดบางอันนี้กอง
น้อยงัวไทยกลาง
หนักบักคักก็ยังว่า
งัวใหญ่นี่ซ่า
นี่แม่เบัง
มันรอฉันบ่เสียดายเลยเนี่ย
คุณน่ะ มันปื๊ดบัง
อ่อนซ้อนเลา
มันจอยบ่บัด
ยาย
ฮะ
จอยลงบ่
นิดนึงหม้องช่วงนี่ ก็บ่ดอกก็บ่ต่างตาดอก
เข้าเจ้าให้หัวอาหารมันละมั้ง นี่จัง
เออเดี๋ยวนี่คอก คอกอันนำเฮาแล้วแล้วนู่นนี่นั่นแล้วก็สำบายแล้วล่ะนี่
บ่เจ๊เจ๊บัดบ่ต้องเฮาบ่ต้องให้เยอะดอกหัวอาหารมันมันเดี๋ยวว่ามันท้องมันสิบ่ดี
อืม ก็กินหญ้ากินนี่ล่ะ
เออนี่ล่ะมันแข็งแรงดีกว่า
ก็กินเฟียง เฟียงกับหญ้า เก่าแล้วแหน่นั่นคุณยายไหว
แต่แม่นของแม่แม่บ่ขายเด้เก้าหมื่นนี่
เขาฮ้องเก้าสิบเก้า
นี่ไหม นี่ไหม
ตอนแรกปีเขาว่าปีกะเออบ่แม่นปีกายสิช่วงมันแห้งๆน่ะ
คักไหม
สิบห้าเขามาให้สิบห้าแล้วบ่ขาย
หืม
กสิซ้ำอีเมษาเดี๋ยวนี้ล่ะ
อืม
เขาว่าหาตอนนั้นเขาใหายแต่ว่าแสนหนึ่งเดี๋ยวนี้เหรอ
แขนส่งแขน
โอ้
อยู่เลย
ย
วันนี้บ้าน
แต่ว่าท้องแล้วตอนนี้สี่เดือนแล้ว
อืมถึงเราอันนี้นำวานรู้จักอันพระเอกวัดนี่ล่ะเมียเลาเพิ่นรู้จักก็เลยลดให้สุดๆ
มันจะได้หลายบ่
แม่นจากอันงัวตัวนั้นก็เปิดห้าสิบสองเพิ่นก็ลดให้เหลือสี่สิบ ก็มาคู่กันนี่แสนสามสองตัว
โอ้ยแม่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 ไม่แต่ผู้อยู่ไกลๆนี่นี่มา
วัด
ฮะ
วัด วัดโทรมาเบิ่มเบิ่มป้าขายอยู่ที่ไหนพี่ไก่อ่ะป้าอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวสิ เออ
โอ้ย
โอ้แต่ส่ำนี้ก็ท่วมหัวแม่ไก่เหรอ
ฮึฮึ
อืมเขารอคนหล่อเจ้าเงาะ
โอ้ยตัวนี้เขาเอิ้นกู
ฮึ
มันจะได้เสียหมวกให้มันสิวะ
ฮะ
ยิ้มค่ะยิ
มันสิเสียหมวก
เอี้ยนั่นน่ะ
้ม
เออ
เอาอันเขาคือเห็ดลงลึก
วัด ยิ
แต่ยังวะ
เออเยี่ยมเด้อ
้ม
เนาะ เยี่ยวัดบ่เห็นว่าค่ะตรงว่าแล้วบ่เห็นก็ได้ว่ากันเห็น
ยิ้มจ้านานโอ
เอ
บ่บ่บ่เห็น
้ ยังว่าเขา
นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะมันอ่อนจังซี่ล่ะข่อยก็เลยว่าโอเคเอาไปส่งเลยเขาว่าจังซี่ล่ะตอนไปพ้อเพิ่นอยู่ฟาร์ม
แต่ด่ามันติ
ฮะ
เบิ่งแต่ด่ามันบ่เบิ่งหน้าติ
อันตัวนั้นน่ะบ่ฟังหัวมันสิ
บ่แล้วใครไปนั่งเล่นแล้วเพิ่นอยู่จังซี่เลยแหมเขาเลยว่าโอเคเอามาส่งเลยเขาว่า
เบิ่งในเปียงกอดได้แห่งตั้งแต่นั้นน้ำเฮา
หาเบิ่งเบิ่ง แม่น
แม่นหยัง
มันมันกี่นั่น
บ่แม่นมาเฮ็บบ่แม่น
อาจแม่นแม่น บักเห็บติวัด
บ่บ่บ่แม่น
ใช่
เนี่ย
หุ่มบ่ว่า
บ่แม่น
เฮามันก็บ่เคยเฮ็ดเนาะมันก็
มันบ่ใส่
อืม
สิค่อยเนื้อหุ่มสิว่า
นั่นแม่
ขี้ตามัน บ่
บ่เก็บอยู่ไสบ่คือแท้
บ่แม่น ขี้ต้มขี้ต้ม
อันนี้สาวพารวย
ตั้งชื่อเนี่ย
เอาซะเบิดซื้อเบิดแล้วเด้
มีซื้อบ่แล้วแต่จำบ่ได้
อันนี้นางไอ นางไออันนี้
ผาแดง
อันนี้เจ้างอบักงอป้านี่
แต่ผาแดงนี่หันผาแดงบ่มี
อันนี้งอปลา
ผ้าแดงบ่ทันมี
ปลาแดงบ่ทันมี
มื้อนั้นแม่นหยัง
อันนั้นนางรจนา รจนากับ
หัวเดินน่ะ
อีเมษากับ
ไม่สาบ่แม่นสงกรานต์
โอ้อันอันอันสงกรานต์ อีกตัวหนึงซื้อหยังก็ฮือบิว
<laughs> บ่รู้นำแล้ว
ถุงเงิน
อืมซื้อหยังแน่
เออตัวเงินตัวหนึ่งซื้อหยังก็เมีย ตัวเงินบ่
เดี๋ยวนี้ถุงเงินคือว่าข่อยติ
บ่แม่นเด้
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อไล่ก่อน
ถุงเงิน
อ่าอะไรนะ นางไอ งอปลา พารวย
เขาไป
รจนา
เขาอัน
สงกรานต์เอออีกตัวหนึ่งซื้อหยังเฮ้อ
หาไปขายแม่นบ่
หอมแก้ม
<laughs>
หอมแก้ม
วัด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 ตัววานพันหยังกันนี่
บรามัน เป็นลูกหูกระทบหูกระทก
อืมเอาเกาเกา
แต่ว่าเป็นเลือด เอฟ หนึ่ง แล้วล่ะ
เจ็ดหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งซื้อหยังก็บิว
เอาไปเลยเราไปอยู่น้ำนองไป
แต่จำบ่ได้อีหลี
ไปเที่ยวมั้งนะ ไปเบิ่งเที่ยว
จำบ่ได้อีหลีเลยอีกตัวหนึ่งแหม่
อีกตัวหนึ่งซื้อหยังวะ
น้องมารวยสิให้ซื้อหยังก่อน
โอ้ยแมงวัน แมงวันตัวมันหลายสู
พระนี่เดผ้ารวย
ตัวใดตัวแรกอ่ะ
อันอีสูงๆนี่ผ้ารวย
โอ้ เอฟสิบสอง
อีตัวแรกอันอันเลขสิบสองนะไอ้สิบสามนั่น
ออกเลยสิบสองนั่นแหละออกสิบสอง
เออ
มือเอามา
อัน บออีสิบสามเนี่ยมาตัวแรก
อืม
ซื้ออันรจนา
วันว่าว่าแม่ปีสี่เดือนหาเดือนยังกินนมอยู่
ตัวนั้นซื้อหยังวะป้ายังตัวหนึ่งนั่นล่ะเขาจำซื้อบ่ได้บ่
น้อยใจแล้วนะ
น้อยใจแล้วนะพี่น้องจำได้บ่ว่าอีกซื้อหยัง ซื้อหยังดีวะ อยากให้ซื้อหยังเฮ้อทองคำ
ว่าแมนซื้อหยังวะ
ขุมทรัพย์เพิ่งหยังก็ที่ว่าเฮาว่าตะกี้
อืมเปลี่ยนแล้ว
ซื้อหยังก็พี่น้อง โอ้โอ้โอ้ยพอเบิ่งเลียจะว่าอันนี้แล้วโอ้ยเอามาฉีดให้มันเนี่ย
ตัวฉีดอยู่ใส่
สเปรย์ฉีดอยู่ไสล่ะบ่
แม่ จะเปฉีดอันนี้อยู่ใส่ ลาแบ้วนั้นบอกถามตาเนี่ยไปให้ฉีดสเปรย์นี่อยู่ใส่แดงหมดเหรอ
พี่น้องซื้อหยังดี อยากซื้อหยังดี วาสนา <laughs> สาววาสนากับสาวพารวยแหมก็สิบ่คล้องจองกันอยู่บ่เอาแม่มันเป็นขวดคนละอันบ่แม่นติเฮ้ยเปลี่ยนจะเปลี่ยนอัน
เปลี่ยนใส่
ขวดสีฟ้าๆนะ นั่นฉีดฟิตๆ
ยาแหละเปลี่ยนใส่อันขวดไม่ซื่อๆ
อันที่มันเป็นสเปรย์นั่นแหม
อืม
บ่เออ
เอียงก็ถามยายถามยายตาบอกว่าอายุใจ เขาทางไหน ถามยาย ฉีดตัวไหน
น้องพารวยกับน้องหยังก่อเฮ้อนี่ตัวนี้ล่ะนี่เลขสิบสามนี่
ฉันจะเข้าจังไหน
เดี๋ยวใส่ครับ
เข้าทางไหนยะ
ก็เขาลัดเออนั่นเดี๋ยวยางไปแล้วฉีดเลยบ่ก็ฉีดใส่แผนพุ่นแหมทางล่างเลขสิบสามนั่นแหมบักรอบักรอเอาพี่น้องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาแหน่ว่าอยากให้ซื้อหยังอัปเดตฮะอัปเดตอาการโอ้อัปเดตอาการมานะอัปเดตของง่วงพี่น้องตอนนี้เฮาได้อันนี้แล้วนะครับ
ใส่อันหนึ่งสองห้องอันหนึ่งแล้ว
นี่เป็นลบเป็นล่างแล้ว
สองห้องนี่ปล่อยโลกเอาก่อนสามตัวแบบมื้อนี้เข้าห้องละตัว
ประตูไฟนอนเฮ็ดเอาดอก
อะไร
อยู่ตรงนี้มันเถอะ
เนี่ย
ย่างก็บ่คือ
ห้าเมตรนี่เอาเข้าสามตัวนี่
เออ
ยังหาเมีย
มันไม่บ่ห้าเมตรพ่อนี่คันนี่ก้อนนี่เขานี่หนึ่งสองสามอีกสามตัว
เออ เฮ็ดไปโลดลุงทรงพอทรงมื้ออื่นโทรให้เขาเอาไม้มานี่จบมาเฮ็ดเลยสิค่าอันหยังอันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้นอยู่หั่นเฮ็ดทีเดียวมันแล้วมันทั่วนาบัดคันมีกับโทรให้เพิ่นนำมาโลดเด้อ
ได้ลูกไม่
ไม้นี่ล่ะเฮ็ดยาวเฮ็ดให้มันแล้วทีเดียวบ่ต้องค่าอิหยัง
เสี่ยวไม่ยังเฮ็ดมันก็มีแต่ไม่อยู่ค่าเด้อก็สิไม่หมู่น่ะมันหายากเด้อ
อยู่ค่าก็ได้
บอสิไปเอาไม้ย่อยพุ่น
ไปเราไปเบิ่งก่อน
โอ้ค่าตะเบิงสิได้แล้วยามใดน้อ
บอมือสิไปแหม
โอเค
ไม่ของเขาเลยเทียงหน้าแหม
เออๆ
แต่ว่าแต่ว่าเรื่องไม่ไม่อยู่ข้างมันนี่น่ากับพ่อนั่นติดตัวให้พ่อได้อยู่แต่ว่าบ่รู้ว่าเดี๋ยวนี้มันสิยังบ่มื้อนั้นน่าโทรบอกว่าเขาเขาก็ว่า เขาตัดอยู่
เออถามเบิ่ง
แม่นวันที่ได้เขามาส่งเด้
จงล่ะเฮ็ดโลด
เขามาส่งฮอดหม่อง
อย่าจับอันนี้อันนั้นอันนั้นแพงกว่ากันบ่จักบาทเฮ็ดโลดสำบายเจ้าของมาส่งฮอดหม้องสิไปเข็นไปแล่น
บอกไฟหมอนไฟบัตรเลย
อิหยังปานนั้น
เพราะว่าเขามาส่งฮอดหม่องเลย
เออก็ยังว่าเมื่อยเจ้าของถูกกว่ากันอยู่แต่ว่าเจ้าของเมื่อยเฮ็ดเฮ็ดหยังซั้น
ลำลำหนึ่งก็เกินสามสิบสี่สิบบาทแล้วลำใหญ่ดีเกิน
อันนี้ยี่สิบห้าบาทเนาะรับยี่สิบห้าบาทด้วยนี่
ลำนี้มาบาทแต่ว่าจะของไปตัดเอาเอาไปแก้วอีก
เออเมื่อยบัดนี้
แค่นี้จิ๊บจิ๊บ
ให้เขาเอามาส่งโลดสามสิบก็ได้
เดี๋ยวพอกันพูดเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะดึงเอาเอง
ค่าแรงเขาสนับสนุนไป
เสียกันเครื่องก็เครื่องหมดเลย
เอาพี่น้องอัปเดตคลิปซ้ำนี้นะครับ เดี๋ยวพอกันอีก อี พี หน้า เบิ้งให้มันตาแชร์ไปเลยสำหรับผู้ใดว่านปวดตาเข้าโรงพยาบาลแนะนำไปร้านยาซื้อยาหยอดตาก่อน <laughs> อ่ะเป็นรูปเป็นร่างกันแล้วครับพี่น้องแท้ๆบ๊ายบายมื้ออื่นเช้าพุ่นละ